พอมานายกรัฐมนตรีโดนถูก ยุติการปฏิบัติหน้าที่หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตอนเนี้ยแล้วเผอิญว่า
หยุด หยุดปฏิบัติหน้าที่ ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรก็เป็นควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มันก็ตรงกันกับว่ามีพระบรมราชโองการมาพอดีเลยวันที่ 1โปรดเกล้ามาเรียบร้อย
โปรดเกล้า ค่ะ
นะเผอิญวันนี้มันมีไอ้มนุษย์อัปรีจังไร
ชุดไหนอีกอะ
อ้าวไอ้ตุลไงฮะ
อ๋อ
ชื่อไอ้ตุลนะ
ที่ออกมาเพื่อ
มาเรียกร้องนะก็มายื่นหนังสือ นะครับถ้าจำไม่ผิดจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรมด้วย
ค่ะ
นะครับยื่นถอดถอนเลยเขาบอกให้ยื่นถอด
อ๋อ
ผมบอกยื่นถอดหรือยื่นอะไรเนี่ยผมถามก่อนครับ
ใช่อ๋อตุนใช่
เพราะอีกตัวหนึ่งก็อยากเป็นนายกใจจะขาดไอสัตว์
โอ้นี่เขาหวัง
หวังอยากจะเป็นนายก
หวังมากค่ะ
แล้วเมื่อ2 วันนะมันมีไอ้2 คนนะ ไอ้คางคกกับไอ้ตาเหลือก
ค่ะ
เขาไปนั่งออกด้วยกันนะไอ้คางคกก็ถองใหญ่ไอ้ตาเหลือกก็ทำเป็นแบบดราม่า
อ่า
ว่าทำเป็นเนี่ยต้องเข้าข้างประชาชน
เหมือน ไม่เห็นด้วย
เหมือนแบบ
แต่
เห็นใจพรรคเพื่อไทยใจจะขาดแต่เปล่าแล้วก็อย่าเชื่อแม่งเลย
อ่า แต่ เออ
เพราะไอ้พวกนี้ตบหัวและลูบหลังเพราะมันกลัวผมถามก่อนครับวันนี้มีพระบรมราชโองการออกมา
อ่า ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วผมอยากจะรู้จริงๆว่าคนอย่างไอ้ตุลเนี่ยหรือเขาเรียกไอ้นายแพทย์ตุลเนี่ย
อืม
มันเคยทำคุณงามความดีอะไรให้กับประเทศชาติ
นึกไม่ออกเลย
แล้วทำไมครับระบอบนี้เนี่ยระบอบวันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
รัฐธรรมนูญผมเข้าใจแต่ผมถามว่าผมงงว่า คนเนี่ยประชาชนเขาเลือกพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเลือก ผู้แทนราษฎรเขาเลือกพรรคนี้มาพรรคนี้มาพรรคนี้มา แต่คนธรรมดาที่ไม่เคยทำประโยชน์อะไรออกไปยื่นฝากยื่นเพื่อเอาคนนี้ออกเอาคนนี้ออกเอาคนนี้ออกซึ่งตัวมึงเองเนี่ยไอ้นายแพทย์ตุลมึงไม่เคยเลือกข้างนี้อยู่แล้ว แต่มันเนี้ยมันปล่อยให้คนพวกนี้ทำฝากมือแล้วผมอยากจะรู้นะฮะ ว่าไอ้คณะสวที่หัวกันในประธานสวตอนเนี้ย มันก็อยู่ในขั้นสอบสวนอยู่ในขั้นเข้าคดีเครือข่ายอาญาการหัวประมูลเฮ้ยหัวเรื่องสวเป็นอั้งยี่ซ่องโจร
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยครับถ้าสมมุติ คดีที่สุดว่ามันมีความผิดจริงโดนออกหมดโดน อะไร โดนออกโดนไอ้คดีมีคดีกันทุกคน
ค่ะ
เอาแล้วการยื่นเรื่องของนี้มันขณะปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้คุณโดนตรวจสอบอยู่
อืม
ไม่โมฆะกันเลย
เนี่ยแหละที่
ไม่ย้อนหลังได้เหรอฮะที่อย่างนี้คุณมาเล่นย้อนหลังแต่เวลาที่ถ้าสวหัวกันอย่างนี้ถ้าผิดจริงๆตอนนี้DSI
ค่ะ
ก็บอกเลยจะชี้มูลกันแหละ
ค่ะ
แล้วผมถามก่อนนะครับ ถ้าประเทศไทยนี่แม่งจะเจริญยังไงฮะถ้ามีคนอัปปีจังไรพวกนี้อยู่
อืม
มันจะเจริญกันแบบไหนฮะแล้วผมอยากจะเรียนว่าแล้วอย่างนี้เรามีการเลือกตั้งกี่ทีกี่ทีอย่างนี้ใครออกมาแหกปากแหกกระเจิงบ้านเมืองแม่งก็เดินไม่ได้
ค่ะ
ความเจริญหาไม่ได้
อือฮึ
เนี่ยมาคกู้ใหญ่ๆมันมีอะไรองค์กรอะไรเถื่อนๆตั้งกันมาอีกแล้วจะมาไม่เอาเรื่องเกี่ยวกับคาสิโนให้ระงับการเรื่องเกี่ยวกับ
อือฮึ นิด
sport entertain
ฮะ
complex entertain เพราะว่าจะเป็นการมอมเมา
อ่าฮะ
ไอ้สันดานเขายังไม่ทันทำอะไรเลยเป็นแค่อย่างนี้ตั้งมามีแค่คาสิโน 10% นอกนั้นเป็นสถานบันเทิงมึงบอกว่าไปมอมเมาเรื่อง
That we're dealing with.
อะไรฮะเรื่อง บ่อนการพนันเล่นการพนันนี่มึงแทงหวยกันไหมล่ะ
มอง จะมอมเมา อืม
มึงเล่นหวยแล้วบ่อนเถื่อนเต็มไปหมดเนี่ย
ทั่วทุกหัวละแหง
การพนันเนี่ยมียุคหยอบหญ้าตีไก่ปลากัด
ฮะ
ไก่ชนชนไก่
อ่าฮะ
แล้วถามว่าไอ้คนพวกนี้แต่ก่อนมึงอยู่ที่ไหนแล้วผมถามก่อนครับ
เยอะแยะเลย
ไอ้การที่ประเทศจะเจริญขึ้นมาเนี่ยให้คนเข้ามาเราจะได้มีรายได้เข้าประเทศ
อืม
ทั้งการบันเทิงเริงรม
ค่ะ
แค่มี ธุรกิจเกี่ยวกับคาสิโนแค่ 10% มึงโอ้โหไอ้พวกนี้นี่จะเป็นจะตายกันใหญ่
ค่ะ
เฮ้ยแล้วผมถามว่าแล้วทำไมก็ไอ้คนเสียผลประโยชน์ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นนายกแพทองธารโดนอะไรเสียอธิปไตย
ค่ะ
ยังไม่ได้เสียอะไรทั้งนิดหนึ่ง
อือฮึ
การคุยการต่อรองเป็นการคุยนอกรอบก็ไม่เอาไม่ว่ากันแล้วครับในเมื่อศาลออกมาอย่างนั้นก็เป็นคำอำนาจของศาล
ใช่ค่ะ
นะครับให้ความเคารพเราไม่ก้าวล่วงที่ผมพูด
เราไม่ก้าวล่วง ค่ะ
แต่ผมที่อยากจะก้าวล่วงกับคนประเภทที่รักชาติใจจะขาด
อันนี้ล่ะ
รักชาติปานจะแหกดากดม
แต่ทำไมถึงมีเบื้องหลัง
แต่อะไรครับแต่งาบที่ดินผืนแผ่นดินชาติงาบเขากระโดงแดกเนี่ย
ใครก็รู้
แล้วทำไมล่ะครับไม่เอาออกมาล่ะครับ
อ่าฮะ
จริยธรรมคุณธรรมศีลธรรม หรือส้นตีนอะไรเนี่ย
อือฮึ
ทำไมผมไม่เห็นล่ะไอ้องค์กรที่ออกมาเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลมึงไม่ออกมาล่ะสื่อออกมาเล่นดิ มึงนั่งกันอยู่ทำส้นตีนอะไรกันน่ะแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมที่อย่างนี้คุณไม่ออกกันมาว่า 5,000 กว่าไร่ไม่ออกกันมา
อือฮึ
นะเรื่องบ่อนเถื่อนบ่อนอะไรไม่เอาโอ้ทำเป็นไม่รู้ว่าอะไรก็มีกินมีใช้ไงถ้ามีบ่อนเถื่อนกูได้แดกด้วย
ออน
เห็นไหม และบางประเภทโหถ้าเป็นคนดีออกมาอย่างงู้นก็คิดดู ชุมนุมที่ผ่านมา สมชายแสวงการยังตอแหลกับพี่น้องประชาชน
อุ้ยตอแหลยังไงอ่ะ
อ้าวฝนตกมาเป็นหน้าฝนแม่งไม่รู้หน้าว่าหน้าเลยว่าฤดูกาลอะไรแม่งนั้นมาด่ารัฐบาลอีกว่ารัฐบาลมันกลั่นแกล้งเห็นไหมพี่น้อง
ว่า อ่า
มันนำฝนเทียมมาตกใส่เรานี่ฝนเทียมโถไอ้สันดาน
อุบาท ถามว่าการที่เป็น
มึงนี่โกหกตอแหลต่อหน้าเขาเรียกว่าขนาดคุยต่อหน้าเนี่ย
ฝนเทียมเนี่ย
มึงบอกฝนเทียมไอ้เหี้ย
เพราะส่วนใหญ่แล้วฝนเทียมเนี่ยขอโทษนะฮะประเทศไทยเนี่ยฝนเทียมก็จะทำก็ต่อเมื่อตอนช่วงฝนแล้งนะและช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนเขาจะเป็นต้องทำด้วยเหรอแล้วฝนเทียมในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นฝนหลวง
ฝนหลวงครับ
อ่า
นั่นเขาครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาครับที่ไม่มีฝนตก
ค่ะ
แต่วันนี้ไอ้สมชายแสวงการมาโกหกตอแหลแล้วถามว่าคนที่ไปเนี่ยยังไปเฮเฮกับมัน
อุ๊ยแล้วใครเชื่อ
ก็มีก็บอกแล้วไงก็ไอ้พวกที่หน้าโง่ที่ไปนั่งกันอยู่ไง
ใครเชื่อ ใครเชื่อ อ๋อ
แล้วคิดดูฮะ ให้พี่น้องประชาชนดูเลย อันไหนถูกอันไหนผิด นายกรัฐมนตรีต่อรองกับไอ้ฮุนเซนต่อรองเพื่ออะไรครับให้ไม่ได้ให้เสียเลือดเสียเนื้อ ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อให้ทหารของชาติเราได้อยู่ของเรา มึงอยู่ของมึงกูอยู่ของกู
ค่ะ
เห็นไหมความที่อะไรครับความที่ตระหนักดีความที่ทำงานเพื่อประเทศชาติ
คิดบวกอ่ะ
คิดบวกให้ว่าไม่เอาเราไม่ต้องการเสียเลือดเสียเนื้อ
ใช่
เพราะถ้าเสียเลือดเสียเนื้อก็โดนอีกเดี๋ยวไอ้พวกสันดานไม่ดีเอาอีก
ใช
ไอ้พว่กปีจังไรบอกนี่ไงพาคนไปตายเห็นไหมมีนายกอย่างนี้
อ่าถูก
เราต้องสูญเสียแต่นี่ไม่มีการสูญเสียใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีเสียอะไรแม้แต่นิดเดียว
ใช้โดยใช้วิธีการความเป็นกันเองกับบ้านพี่เมืองน้อง
ฮะ
อยู่กันมานานอะไรกันมานานพอคุยกันมั่ง และใครจะไปรู้ล่ะครับว่าไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์ไอ้ละแวกเจ้าเล่ห์ไอ้ฮุนเซนเนี่ย
มีเสียอยู่อย่างเดียวเสียเวลาที่โทรไปหามัน
เสียเวลาโทรไปหา
เสียความรู้สึกที่มันเอาคลิปออกมา
ไม่ โทรเวลาเสียเวลาโทรไปหาไอ้เหี้ยเนี่ย
ก็ใช่ไงไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละเอาพูดกันตรงๆไม่ต้องเอาตรงๆ
ต้องพูดอย่างนี้ และไม่ต้องไปเรียกแล้วครับวุ้นส่งวุ้นเส้นอย่าทุเรศอย่าดัดจริต แล้วเสร็จแล้วใครจะไปรู้ไอ้เหี้ยฮุนเซนแม่งหักหลัง
ใช่
เอาคลิปไปป่งไปเปิดไปปล่อย
ใครจะรู้ล่ะว่าไอ้แก่นี่มันสันดานจะเลว
อ้าว นี่ไง ผมถึงบอกไงฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นายกทำเต็มที่เพื่อไม่ให้เรามีการเสียเลือดเสียเนื้อแม่ทัพนายกองเขาก็รู้กันจริง
ค่ะ ค่ะ
การรบมันไม่ยากหรอกแต่มันก็ยังมีถูกพวกปลุกระดม
ค่ะ
ทำไมไม่เอาทำไมไม่เอาจะยุ
อือฮึ
เหมือนกันนะ วันนี้รัฐบาลเดินเกี่ยวกับเอากัญชาลง ข้างบนไปเป็นไม่เอาลงขึ้นแล้ว
ค่ะ
กัญชาเอากลับมาเป็นยาเสพติดแล้ว อันดับหนึ่งแล้วไอ้คนเสียผลประโยชน์รีบเอากันใหญ่ เห็นไหมฮะพอเวลาปราบกันจริงๆหาว่าฆ่าตัดตอนแต่เวลาพอเปิดไปเปิดมาวันนี้จับยาบ้าได้เท่าไหร่จับได้ยาบ้าจากไม่มีราคาตอนนี้ราคาขึ้นแล้วเพราะเนื่องจากโดนจับหมดทุกล็อต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กัญชาเขาปราบจริงพอปราบจริงไอ้พรรคที่เสียผลประโยชน์ทำไง
อ่า
ตอนนี้กำลังตะล่อมเล่นเรื่องฮะแทงสวนแทงสวน
ใช่
เพราะไอ้อีกตัวหนึ่งก็อยากเป็นนายกใจจะขาดไอ้สัตว์
โอ้อันนี้เขาหวัง
หวังอยากจะเป็นนายก
หวังมากค่ะ
แล้วเมื่อ2 วันนะมันมีไอ้2 คนนะ ไอ้คางคกกับไอ้ตาเหลือก
ค่ะ
เขาไปนั่งออกด้วยกันนะไอ้คางคกก็ถองใหญ่ไอ้ตาเหลือกก็ทำเป็นแบบดราม่า
อ่า
ว่าทำเป็นเนี่ยต้องเข้าข้างประชาชน
เหมือนไม่เห็นด้วยแต่
เหมือนแบบ เห็นใจพรรคเพื่อไทยใจจะขาดแต่เปล่าแล้วก็อย่าเชื่อแม่งเลย
อ่า แต่ เออ
เพราะไอ้พวกนี้ตบหัวและลูบหลังเพราะมันกลัวถ้าวันนี้เนี่ยไอ้ตาเหลืองมันด่าเขาอีกด่าอีกซ้ำเขาอีกเดี๋ยวพรรคมันจะไม่มีคะแนนเสียง
ค่ะ อ่าฮะ เอาถูกต้องแต่ตอน
มันก็เลยเล่นปาหีกับไอ้ตู่กับไอ้คางคก
อ่า แต่ตอนนี้กลางนะ
อ้าว
จะบอกให้เลยเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้เขาบอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่อยากจะให้นายกในยุบสภาเพราะอะไรป่ะพอยุบสภาปุ๊บเนี่ยจะเขาบอกว่าคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้วก็จะได้เลือกตั้งใหม่เพราะตอนนี้เนี่ยผลโพลออกมาไงก็อะไรป่ะเกิดความชะล่าใจไงว่าพอผลโพลออกมาปุ๊บเนี่ยทุกคนเลยจะวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่าผลโพลออกมาในพรรคส้มเนี่ยเขาสูงแล้วพรรค
ยุบทำไมอ่ะ คืนอะไรอ่ะ เดี๋ยว
เพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ตกไปอันดับที่4ที่5
แล้วไงฮะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเขาเนี่ยพร้อมเลือกตั้งแล้วแต่พรรคอื่นเขาไม่รู้
เหรอ อ๋อก็คุณเอาโพมาจากไหนฮะ
โพโดเร
โพสลิมฮะ แล้วถามก่อนนะโพอย่างนี้ใครน่าเชื่อถือฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีที่ไหนล่ะครับโพเอาพลเอกประยุทธ์ถ้าเป็นองคมนตรีเอามาอยู่ด้วย
เป็นอันดับสอง
เอาไอ้นี่มาอยู่ด้วยแล้วถามก่อนนะอันดับหนึ่งไอ้เท้งเป็นได้ไงไอ้เท้งไม่มีสิทธิ์เป็นนะ
ใช่ แล้วก็สงสัย
เพ ราะว่าให้รัฐบาลชุดนี้เขาอยู่สมมุติว่า ถ้านายกแพทองธารโดนจริงๆก็โดนว่าโดนคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญออก คนที่จะเป็นต่อไปก็อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริก็เข้ามา
ใช่ถูกต้อง
ก็เท่านั้นเองเพราะโควต้าพรรคเพื่อไทยส่ง3
นะฮะ
คนเต็มครับ
ใช่
ตามรัฐธรรมนูญนะ
แล้วที่สำคัญนะอยากจะบอก
เป็นได้เลยฮะ
ไม่มีคำว่าไม่มีคำว่าทางตัน
แทนได้เลย ใช่
แล้วไม่มีคำว่าสุญญากาศ
ถูกต้องฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีการวางหมากเกมเอาไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหมพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาผ่านร้อนผ่านหนาว
เดี๋ยว
มากี่รอบเขาไม่รู้หรือ
แล้วไอ้ที่พวกว่าคืนอำนาจให้ประชาชนกูถามก่อนฮะ ไอ้เหี้ยรัฐบาลเนี่ยจากพรรคเพื่อไทยเข้าไปปล้นอำนาจประชาชนที่ไหนฮะไอ้สัตว์
อ้าวอันนี้แหละ
เขามาจากการเลือกตั้งไอ้ควาย ไม่คำว่าคืนอำนาจ
คิด
คืนอำนาจให้ประชาชนที่คืออะไรมึงพูดได้ยังไง
ก็ในเมื่ออำนาจเขาให้
มึงก็มาจากการเลือกตั้งทั้งกูก็มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วกูไปยึดอำนาจได้ไงแต่ตอนที่ปฏิวัติทำไมมึงไม่ออกมาแล้วไม่มาแหกปากกันคู่กับคนเสื้อแดงแล้ว มึงไปใช้เด็กอะไรอ่ะ มึงไปใช้เด็กได้ยังไงให้ใช้เด็กไปติดคุก ไปชู3 นิ้วแล้วให้เด็กติดคุกติดคุกแทนพวกมึงอ่ะ เฮ้ยอย่าตีกินอย่างนี้
ไม่สมควร
อย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน
ใช่ไหมคุณก็มาจากระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันการเลือกตั้งเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็มี4
ไอ้สันดาน
ปีของตามครองคองธรรมถ้าเขาถึงเวลายุบเขายุบเองถ้าถึงเวลาที่เขาจะลาออกเขาลาออกเองไม่ต้องมีฝั่งที่พวกมาจากประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ยจะต้องมาจ้องบอกว่าให้ยุบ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 
ถูก มึงไม่ต้องมาชี้แนะไอ้สัตว์เขามีเวลา มึงลองมานั่งเป็นไม่ใช่เหมือนพวกมึงเนี่ย พอเป็นนายกไม่ได้เลือกไม่ได้มึงไม่ได้เป็นนายกขอเวลาอีก11 เดือน
ค่ะ
ขอโทษนะแล้วประเทศจะเอาอะไรแดกกันนะพี่น้องประชาชน
แต่เขาใช้คำสวยหรูนะพี่ชัดไม่ว่าจะเป็น
แม้ขอเวลา 11 เดือน
ไม่ว่าจะเป็นทั้งไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเทงไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอดีตหัวหน้าพรรคของพวกเขาเนี่ยนะก็จะบอกไปสั่งทางเดียวกันว่าทางออกที่ดีที่สุดของประเทศไทยก็คือยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน
ก็เดี๋ยวรอดิเดี๋ยวเขามีแน่ถ้าจะคืนอำนาจเราประชาชนน่ะ
แต่ยังไม่ถึงเวลา
เขายังไม่ถึงเวลาเขาต้องทำอะไรก่อนให้บ้านเมืองมันเจริญก่อน
ค่ะ